นี่ค่ะ FAHSAI เผยปีใหม่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเรามาเที่ยวกันที่ประเทศฮ่องกง ซึ่งนะคะตอนนี้กำลังนั่งรถไฟฟ้านะคะ เพื่อที่จะเพื่อจะเกตตัวเองเนี่ยไปตรงตมนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีเพื่อนมาด้วยค่ะ นั่นก็คือน้องเนตตี้นั่นเองค่ะ หรือน้องเหาจางของเรานะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าตมของเราเนี่ย เราจะต้องผ่านฉลุยยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรอดูกัน เย้ถามได้เลย จะไม่ใช่ฟ้าใสใช่ไหม ใช่ ก็คือเมื่อกี้บอลผ่านตมมาใช่ปะโอ้โหโดนถามทั้งแบบว่า มากับใครมากี่คนมาที่ไหนพักกี่คืน แล้วคุณจะไปไหนต่อมีแผนการเที่ยวแบบไหนบ้างนู่นนี่นั่นนะคะ ในขณะที่ ไม่โดนเลยเลย คืออะไร คือคนสวย ไม่เกี่ยว คือมันเป็นเคาน์เตอร์ข้างๆกันไง แล้วนี่ก็แบบดันนี่ไปเคาน์เตอร์นึงนี่มาอีกเคาน์เตอร์นึง เจอเคาน์เตอร์เจ๊ใจดี เป็นไงล่ะฟ้าใสฟ้าใสตลอด โอเคกำลังจะเข้าเมืองแล้ว เย้ ห้องพักแล้วค่ะ ซึ่งห้องพักของเราคือไซส์เท่านี้ ห้องจิ๋วอะไรจิ๋วจิ๋วจริง คือแบบว่า มีอยู่แล้วก็ต้องรักกันมากๆนะคะไม่ไม่มีทางตกเตียงแน่นอน พื้นที่มีแค่นี้ วางกระเป๋าได้หน่อยหน่อย ยอดปะโอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณอ่าววิกตอเรียนั่นเองค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นสองฝั่งของฮ่องกง ก็คือฝั่งเกาะเกาลูนกับฝั่งเกาะฮ่องกง ฝั่งนู้นที่เราเห็นกันก็คือฝั่งเกาะฮ่องกงนั่นเอง บริเวณนี้นะคะเขาจะมีการจัดแสดงแสงสีนะคะ ช่วงเวลาสองทุ่ม แต่ว่าเรามาไม่ทันนะคะ เพราะเรากว่าจะ landing เครื่องลงมาเนี่ย ตอนนี้ก็เวลาสี่ทุ่มครึ่งแล้ว ก็ไม่เป็นไรเราก็ยังได้มาดูแสงของฝั่งเกาะฮ่องกงอยู่ เขาก็จะเปิดพวกแสงไว้แบบมาหลับใจอยู่ดี ก็จะได้วิวประมาณนี้ อืม ดีค่ะ คือที่พักที่เราอยู่นะคะ อยู่บริเวณจิมจาจุ๋ยนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ติดกับสถานี East จิมจาจุ๋ยก็คือตะวันออกของจิมจาจุ๋ยเนาะ โอเคเราจะไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันค่ะ ที่สองแล้วค่ะทุกคน ซึ่งเป็นวันเริ่มที่แบบว่าอุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศา หนาว คือตอนแรกก็ทำข้อมูลมาคือประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า คิดว่า เอ้ย อุณหภูมิปกติ เลยใส่ขาสั้นมา ปรากฏว่า <laughs> หนาว ขาสั่นไปแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปหาโจ๊กกินค่ะ ให้แบบตัวอุ่นขึ้นอะไรอย่างนี้ไป ก็นี่บรรยากาศรอบๆของจิมจาจุยที่เราอยู่นะตอนนี้ แล้วก็จะไปหาโจ๊กกินด้วย ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> เรามากินโจ๊กกันซึ่งแบบดูชิ้นตับใหญ่มากพระเจ้าเถอะ แล้วก็ปาท่องโก๋พร้อมหมี่ซั่ว
คือมันไม่ใหญ่แต่ตักไปเยอะ
เดี๋ยวจะลองกินกันดูค่ะ เรามาชิมตับกัน อื้อหือ
มีมีอร่อยอยู่
อืมตับนุ่มนะ
นุ่มมากนุ่มอ่ะอืมอร่อยอ่ะ
มากินตับกันค่ะ
คืออร่อยกว่าที่ไทยอะค่ะ
อือหือ กินโจ๊กกันดีกว่า นี่โจ๊ก
อืม
อื้อหือ
คือดึง
เนื้อคือดีอ่ะเนื้อเนียนแบบเนียนเลยอะ ความเราสั่งหมี่ซั่วมาด้วย
อร่อยนะแบบนี้อร่อยอยู่
อืม
ว่าบุญบาปน้องน้องอร่อย
อืม
อืม
คุ้มค่าการต่อแถวรอ
ต่อแถวยี่สิบนาที กินสิบนาทีเป่าโจ๊กยี่สิบนาที
แล้วก็
แล้วพันก็ไม่เป่าแล้ว
ว่า เราจะพลาดปาท่องโก๋ไปยังไงทุกคน อื้อหืออย่างกรอบ
เหลือนี้คือนมข้นหวาน
ปาท่องโก๋อร่อยมากเลยอ่ะ กรอบมากเลย อร่อยมาก คุ้มค่า กำลังจะเดินทางไปขึ้นรถไฟฟ้านะคะ เพื่อที่จะไปดิพันฟิสเปนเองค่ะทุกคนแล้วก็ลงสถานีจิมซาจุยเลย ซึ่งเอาจริงๆนะ คือบันไดอะสูงพอสมควรเลยกว่าจะลงมาถึงสถานี ไป ตอนนี้เรานั่งบนรถไฟฟ้าแล้วค่ะ แต่ว่าลงแบบเย็นมาหนึ่งว่าแบบนั่งต้านลมอยู่ <laughs> จริง
วอน บี ที เอส มาดูงานด่วนค่ะ
ๆพี่ต้องมาดูงานนะคะ เย็นฉ่ำมากตอนนี้ไฟฟ้ามาลงสถานีเซ็นทรัลเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะขึ้นรถบัสอีกทีนึงเพื่อที่จะไปอ่าเอพัทเบย์ค่ะ เพื่อที่จะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์คือแบบ เยอะมาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแบบด้วยแรงศรัทธาด้วยความอยากมูนะคะเราก็จะไปกัน นี่ก็คือเราออกมาจากสถานีแล้วเราต้องข้าม สะพานลอยนะคะ เพื่อที่จะขึ้นรถบัสฝั่งโน้น ซึ่งคนเยอะมาก เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ สุดยอด อ่า คือโดยรอบของที่นี่ นั่งรถบัสนะคะ สาย หก เอ็กซ์ นะคะ มาที่จะไปแถวเอ่ออ่าววิภาเวค่ะ แล้วก็ นั่งเลยไปมานิดนึง <laughs> อันนี้กำลังเดินย้อนไปนะคะ แล้วก็ เดินลงบันไดเพื่อที่จะลงไปทางอ่าวกันโอ้ก็คือบันไดก็คือสูง ดูดูความสูงของมันนะคะ ยอดไปเลย เดินเดินเดิน แล้ว แม่กวนอิม มานี่ พระแม่กวนอิมค่ะ ซึ่งว่าเรามาขอพรนะคะ บริเวณวัดนะคะของอ่าววิปเปแล้ว ซึ่งเราจะมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันค่ะ อืมเป็นแค่นี้นั่นเอง ซึ่งจุดที่เราจะไหว้นะคะเขาก็จะมีจุดกระเบื้องอยู่ตรงนี้ ให้เรานะคะยืนไหว้ตรงบริเวณกระเบื้อง แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานพูดชื่อนามสกุลของเรานะคะ แล้วก็ขอพรหนึ่งข้อที่เราอยากขอมากที่สุด กับท่านนะคะ โดยโดยบริเวณกระเบื้องนะคะ จะเป็นจุดที่ท่านมองมาเห็นเราชัดที่สุดนั่นเองค่ะ โอเคเมื่อกี้ก็ได้ทำการขอพรไปแล้ว ต่อไปเราจะไปจุดอื่นกัน ทำการไหว้นะคะ ก็คือองค์เจ้าแม่ทับทิมนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าแม่ทับทิมนะคะ จะเป็นเทพที่เกี่ยวกับการเดินทาง ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เขาจะตั้งอยู่บริเวณพวกริมทะเล ริมแม่น้ำค่ะ ก็จะเป็นการขอพรในการเดินทางเกี่ยวกับทางน้ำเป็นหลักเลย นะคะ ก็ขอพรเรื่องความปลอดภัยเรื่องการเดินทางเป็นหลักค่ะ แล้วก็ข้างๆกับข้างล่างสิของเจ้าแม่ทับทิมนะคะ ก็จะเป็นเหรียญโบราณของจีนค่ะ ซึ่งเป็นการขอโชคทรัพย์ต่างๆนั่นเอง ซึ่งเวลาวิธีขอพรนะคะ ก็คือเรานะคะจะทำการลูบนะคะ เป็นมือกวาดทั้งสองด้านนะคะ จากบนลงล่างเพื่อทำการขอพรขอเงินเข้ากระเป๋าเนาะทำอย่างนี้นะคะสามครั้ง จากนั้นก็ไหว้ลงบริเวณสี่เหลี่ยมตรงนี้ เพื่อให้เขาเนี่ยสะท้อนกลับมาหาเราได้นั่นเอง โอเคค่ะเราไปทำการไหว้กัน ที่เรามาขอพรกันนี่คือจุดของสะพานขาเฉียวนะคะ ซึ่งสะพานนี้นะคะก็คือเขาจะมาขอพรเรื่องสุขภาพร่างกายค่ะ ขอให้อายุยืนขึ้น โดยมีความเชื่อกันว่าถ้าเราเดินข้ามสะพานไปอีกฝั่งนึงแล้วนะคะ เราจะสามารถต่ออายุได้ประมาณสามปีเลย โดยมีข้อแม้ข้อหนึ่งก็คือห้ามเดินย้อนกลับมาทางเดิมเนาะ เราต้องเดินอ้อมเอาอีกทีนึงค่ะ เพื่อที่อายุจะได้มั่นขวัญยืนนั่นเอง เดี๋ยวไปขอพรกัน ชาวฮ่องกงนะคะ หรือชาวจีนเนี่ยนับถือฮวงจุ้ยมากๆ ซึ่งฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งนะคะของสถานที่ที่ดีเนี่ยคือข้างหน้าต้องเป็นทะเล และข้างหลังต้องเป็นภูเขาค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะตอบโจทย์ครบมาก เลยทำให้เกิดเป็นนี่ค่ะศาลาแปดเหลี่ยมนะคะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะเขาจะมาขอพรกัน และเขาเชื่อกันว่าตรงเนี้ยมันจะทำให้เสียงกังวานก่อกล้องนะคะ ไปจนถึงสวรรค์เลย เราจะไปขอพรกันค่ะ เราจะเรียกกันนี้ว่าศาลาแปดเหลี่ยมนั่นเองค่ะ โดยเวลาขอพรนะคะ เราจะมายืนตรงจุดกึ่งกลางตรงนี้ จุดที่เขาเชื่อกันว่าเวลาเราพูดเสียงมันจะก้องทั่วทะเล แล้วพอเราขอพรตรงนี้เสร็จ เราก็จะไปรูปแท่นตรงนี้ค่ะ โดยรูปเป็นเลขแปด infinity เนอะนั่นคือความเชื่ออย่างหนึ่งของชาวฮ่องกงค่ะ ไปขอพรกันก่อนค่ะ รีวิวนมฮ่องกงกันค่ะ หวานหน่อยๆก็อร่อยนะ แต่หลอดจะยาวไปไหนเนี่ย ไอติมเป็นไงบ้างคะ หวานมันค่ะ แจ๋ว หลอดยาวปึ๊บอีกเสน่ห์อย่างหนึ่งของฮ่องกงเนาะก็คือการขึ้นรถรางฮ่องกงค่ะ ซึ่งจะมีแค่บริเวณของฝั่งเกาะฮ่องกงด้วยไหนๆเรามาฝั่งนี้ทั้งทีเราก็ต้องขึ้นให้ได้นั่นเองนี่รถรางแบบนี้เลยทุกคน คือใกล้กันมากเอาจริงๆ แบบโอ้ โห นะคะ ทางทางก็เป็น โอเคเดี๋ยวเราจะรีบภารกิจครั้งนี้คือเราจะต้องไปตัว terminal นะคะ ที่จะข้ามไปฝั่งเกาะมาเก๊า จะทันไหม ฮ่องกงเราจะไปมาเก๊าด้วยเรือกันค่ะทุกคน ฝากไป มาเก๊าทุกคน เย้ อ่ะเอาให้สุดนะคะสุดๆน้องเขากำลังจะเมาเรือแล้วนะคะ ที่เรือเพิ่งออกนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะนั่งข้ามไปมาเก๊ากันค่ะทุกคน มานั่งเรือจากฮ่องกงมามาเก๊าแล้วค่ะเย้ ซึ่งใช้เวลานะคะสุทธิประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาที ก็ถือว่าไม่ช้าไม่เร็วเลยประมาณปกติเลย แล้วก็แอบหลับไปนิดๆหน่อยๆกัน ไม่ได้เมาคลื่นมากนะคะ เพราะว่าน้องเหานะคะ ไม่ได้ไม่อ้วกนะคะ
กินยาแล้ว
รอดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าตมของมาเก๊าแล้วก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวในเมืองต่อค่ะ หนึ่งจุดไฮไลท์ของมาเก๊าค่ะนั่นก็คือซากประตูโบสถ์ซันเปาค่ะ หรือภาษาจีนที่เรียกว่าต้าซันเปานั่นเองค่ะ โดยนะคะเรานั่งเรือมาจากฝั่งฮ่องกงมาลงตรงเกาะไทป้าค่ะแล้วก็นั่งนั่งรถข้ามจากเกาะไทป้ามาฝั่งเกาะมาเก๊าอีกทีนึง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะนั่งรถสาย ยี่สิบหก กันค่ะ แต่ว่าเราอะต้องรอรถหนึ่งชั่วโมง เราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนค่ะไปนั่งรถสาย เอ็ม ที สี่ แล้วเดินเอา ซึ่งจังหวะเดินนี่แหละ โอ้โห คือตอนแรกต้องบอกก่อนว่าเจอคุณลุงใจดีค่ะ เราถามทางเขา เขาก็บอกเนี่ยลงไปทางนี้เลยเนี่ยทางนี้ใกล้กว่าใกล้กว่าอีกทางนึงนะ เราก็แบบโหยอย่างดีเลย เดินไปถึงปุ๊บ เอาละ เปิดแผนที่แล้ว เอาเริ่มงง ไปทางไหนต่อ ก็เลยไปถามลุงอีกคนนึง ซึ่งนิสัยไม่ดีมากๆเลย คือแบบบอกอ้อมไปอีกทาง โกรธ anyway ค่ะ ยังไงก็มาถึงแล้วนะคะตรงนี้ แต่ว่าคือคนมหาศาลเลยทุกคน ก็น่าจะได้รูปประมาณนี้ไป โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาทาร์ตไข่กิน เพราะว่าบริเวณแถวๆนี้มีทาร์ตไข่หลายร้านมากเยอะมาก แล้วก็มีหมูแผ่นหมูหวานเยอะมากให้เราชิมค่ะ กันค่ะ หลังจากบุกป่าฝ่าดงผู้คนขึ้นมาได้แล้วนะคะ ก็เราก็มาถึงจุดที่เรียกว่าใกล้ที่สุดแล้วของตรงนี้ของโบสถ์เขานะคะ แล้วก็คนก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม ก็เป็นมุมประมาณนี้ อ่า มีคุณพี่ร่วมเฟรมกับเราค่อนข้างหลากหลายเหลือเกินนะคะ บรรยากาศ ว่ามาสร้างประตูโบสถ์ทั้งทีเราจะพลาดร้านทาร์ตไข่ชื่อดังได้ยังไงกันนะคะ จากตรงนี้นะคะเราก็เดินลงตรงมาค่ะ นี่ร้านอยู่ตรงนี้นะคะ จะเห็นคุณลุงยืนขายอยู่ชิ้นละสิบเหรียญมาเก๊าค่ะ อืม อร่อยมากๆ <laughs> แบบว่า ตัวเนื้อไข่มันนุ่มอ่ะ แล้วแบบข้างนอกกรอบดีจังเลยอ่ะ
อืมไม่ได้หวานเยอะเลย
อืมใช่อร่อยไหมคะอร่อย มากเลยอ่ะ อืม คุ้มค่ากับการรอคอย กับการเดินวนหาอยู่หลายรอบ ที่เรานะคะเดินวนๆอยู่แถวโบสถ์อยู่สักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยเราก็เลยจะไปหาของกินกันค่ะที่ไทป้าสตรีทฟู้ดแต่ว่าเรานะคะหาป้ายรถเมล์ขึ้นไม่เจอ <laughs> ก็เลยเดินวนหาร้านแถวนี้กินเอาเองนะคะซึ่งจริงๆก็มีหลายร้านมากแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงจนมาเจอร้านนี้ทุกคน อันเนี้ยคือยี่สิบเจ็ดเหรียญเท่านั้นเองทุกคน คือเยอะมากต้องบอกก่อนคือตอนแรกที่เห็นร้านก็แบบเออมันเป็นพวกแบบ feel ไก่เป็ดย่างอะไรเงี้ยซึ่งนี่ก็พอแบบอ่านแล้วเข้าใจก็เลยแบบเอองั้นสั่งอันนี้แล้วกันแต่ว่าไม่รู้จะสั่งอะไรอยู่ดีก็เลยแบบเดินไปแบบว่าเออช่วยเหลือเด็กตาดำๆกันนิดนึงค่ะเออเรื่องเมนูที่แบบว่าอร่อยแนะนำและคอมเมนต์มาให้ดิฉันหน่อยนะคะแล้วก็เลยไปเห็นว่าเฮ้ย มันมีแบบ combo set นี่เอาอันนี้ค่ะเอา combo set ละค่ะคุณหนูสองคนจะกินด้วยกันค่ะ คือสงสารเด็กตาดำๆจริงๆอะข้าวเต็มกล่อง
เอาเต็มกล่องกับแบบ
กับเต็มกล่องยี่สิบเจ็ดเหรียญค่ะทุกคนซึ่งถ้าตีว่าเงินมาเก๊าประมาณหนึ่งเหรียญเท่ากับห้าบาทก็คือ ประมาณเกือบสองร้อยเองอะแต่แบบ
สองร้อยคือแบบเยอะมาก เยอะแบบเยอะจริงๆตอนแรกคิดว่าคนมาเก๊าเขาไม่กินข้าวนะทุกคนแต่ว่าเขากินเขากินจริงจังด้วย
นะบูลลี่คนมาเก๊า <laughs> ป่าจริงๆคือเราหาร้านไม่เจอ
เออตอนแรกแบบเฮ้ยเราหาร้านข้าวกินไม่ได้เลยอะทำไมแบบคนมาเก๊าเขาไม่กินข้าวกันเหรออ๋อเขากินนะ
อืมแล้วคือเมื่อกี้นะเราอะด้วยความหิวก็เลยซื้อชามาแต่คือชาแก้วละยี่สิบสาม
ใช่
แต่ข้าวยี่สิบเจ็ด
คือน้ำซุปอะคนละถ้วยเลยอะแบบแล้วน้ำซุปไม่ใช่น้ำซุปไก่กาด้วยทุกคนมันมีตีนไก่ด้วยนะแบบว่าเออแบบดูดูเปื่อยดูนุ่มอะเดี๋ยวชิมก่อน
ความไปกระพริบตาใส่เจ้าของร้านว่าช่วยด้วย
ว่าคนน่ารักอะเนาะช่วยไม่ได้
เจ้าของร้านแบบว่าสู้สุดฤทธิ์คือต้องบอกก่อนว่า
อืม
ตอนนี้ไม่ใช่บริเวณร้านด้วยคือเดินไปถามเขาก่อนว่า
มันเป็นต้ม
กินได้ไหม
ต้มไก่ใส่ลูกเดือยทุกคน
คือเดินไปถามบริถามร้านก่อนว่าแบบกินที่นั่นได้ไหมเพราะว่าเราไม่เห็นโต๊ะนั่งเขาบอกว่าอ๋อคุณต้องเดินไปอีกนิดนึงนะคะมันจะมีสวนสาธารณะนั่งซึ่งทำให้เอ่อเอ่อเจอเจอคุณป้าค่อนข้างหลายคน
คุณป้าค่อนข้างเมาท์มอยนะคะแบบว่า
นั่งกินอยู่เหมือนกันค่ะทุกคนแต่ไม่เป็นไรค่ะโอเคด้วยราคาที่ถูกแบบนี้โอเคพวกเราโอเค อ่ะลองชิมดู
เริ่มเลยกินหมูก่อนนิดนึงกินมากินพร้อมกันไหม
ได้ แต่ฉันก็ต้องหนีบด้วยมือซ้ายด้วยนะสุดยอดไปเลย ของเพื่อนกินอะไรเป็ด
เก่งจังเลย กินกินหมู
เอาหมูเหมือนกัน
หมูก็คือหอมๆแบบว่า แบบเป็นหมูหมักอะ
อ้าว มาสองชิ้นเลย ขออนุญาต อุ้ย
หมูเคียง หมูหวานหวาน
อ่าหมูจุ่มซุปไปแล้วทุกคนแต่ไม่เป็นไร
หมูหวานมาก นี่คือผักมื้อแรกที่เรียกว่าผักจริงๆที่แบบตั้งแต่มาเหยียบขาขึ้นฮ่องกงมาเก๊าก็คือนี่คือผักจริงๆที่ได้กิน
อืม หมูอร่อยอ่ะ
อืม
หมูแดงจริงๆอ่ะ เฮ้ยยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดเหรียญเราคุ้มค่า
อืม
อืมซอสหวานเลยอ่ะ
หวานเจี๊ยบเลยอะแต่ว่า
ที่ไปถ่ายนะคะคนแบบมหาศาลไม่มีทางที่เราจะได้ถ่ายแบบ ไม่มีคนอื่นอ่ะอืมแต่ไม่ว่ายังไงนะคะเราก็ได้รูปมาบ้างแล้ว เออแต่ว่ามีเรื่องที่จะโม้มอยก็คือเราอ่ะอยู่ๆอ่ะนี่มีคนจีนก็บอกเอ้ยถ่ายรูปให้หน่อยครับไอ้นี่ก็แบบอ่าได้ค่ะฉันเป็นคนจีนอยู่แล้วนะคะฉันก็ถ่ายให้เขาเสร็จสับแล้วก็ถ่ายให้หน่อยค่ะถ่ายด้วย
ถ่ายให้ด้วยค่ะพี่ถ่ายมาถ่ายกลับก็เลยแบบเออแลกกันถ่าย
เออเขาก็แบบถ่ายถ่ายเขาก็ถ่ายแยกคนนี้แยกคนนี้สักพัก ไอ้นี่ก็แบบเช็ครูปอยู่เขาเดินไปไหนแล้วไม่รู้นะเดินวนกลับมาอ่าถ่ายรูปคู่ไหมครับแบบสองคนนี้ถ่ายคู่กันพี่ก็แบบอ่าก็ก็ได้ค่ะ
เออ แล้วอันนี้ก็เลยแบบเล่นท่ากันแบบ
งั้นก็ถ่ายไปเขาก็ถ่ายไปยิ้มไปแบบอืมงั้นก็ไม่ได้คิดอะไรพอเขายื่นโทรศัพท์ให้ก็บอกว่าเอ้ยสวยนะครับ
เอาเลย
เขินปะ
อืมผู้ผู้จีนจีบอีกหนึ่ง
ภายในฝั่งเกาะมาเก๊าแล้วนะคะเดินรอบเลยเพราะว่าหาโบสถ์ไม่เจอ <laughs> ก็เราก็นั่งรถย้อนกลับมาฝั่งเกาะ ไทป้าแล้วค่ะเพื่อที่จะนั่งรถกลับไปฝั่งฮ่องกงเนอะแต่ก่อนที่เราจะนั่งรถกลับเนี่ยเราก็ต้องมาแวะคาสิโนกันสักหน่อยซึ่งตรงนี้นะคะเป็นห้างฝั่งของลอนดอนค่ะแน่นอนเพราะเรามีรถลอนดอนอยู่ตรงนี้แล้วข้างนอกนะคะมีหอนาฬิกาด้วยไหนจะมีหอไอเฟลอีกเราก็จะไปถ่ายเก็บบรรยากาศกันอยู่แล้วแน่นอนค่ะไปตามกันเลย เราอยู่บริเวณหน้าห้างลอนดอนแล้วค่ะแน่นอนว่าถ้าพูดถึงลอนดอนเราก็ต้องพูดถึงหอนาฬิกาบิ๊กเบนนั่นเองค่ะทุกคนนี่ และเราก็จะมีตู้โทรศัพท์ด้วยอยู่ตรงมุมนั้น และจริงๆนะคะเราสามารถไปปารีสได้แค่ข้ามถนนค่ะทุกคนเพราะเรามีหอไอเฟลอีกต่างหาก เนี่ยแหละค่ะเมืองมาเก๊าจำลองยุโรปมาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะทุกคน บิ๊กเบนของดิฉัน นี่คือห้องน้ำ คือแค่ห้องน้ำอ่ะ ก็ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้แล้วอ่ะ โหสุดยอดมากๆถ่ายรูปหน้ากระจกต้องมานะคะ คอนเทนต์นี้ เวเนเชียค่ะแม่น้ำนะคะ เสียดายนะคะ ไม่มีเรือผ่านนะตอนนี้ เพราะว่าขณะนี้เวลาประมาณ สามทุ่มแล้ว แต่ว่าท้องฟ้าจำลองนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่กลางวันกำลังชมวิวปกติเลย สวยมากทุกคน คือค่าเรือนะคะ จากฮ่องกงมามาเก๊าประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเนาะ ซึ่งกลัวจะไม่คุ้มไง นั่งคุ้มเลยตอนเนี้ย
สองรอบจุกๆตอนนี้เงินในบัตรเหลือประมาณสามสิบสี่สิบ
อืม
ก็คือคุ้ม
คือ นั่งชมมาเก๊าอย่างคุ้มอ่ะ แต่คือจะได้กลับฮ่องกงกี่โมงวะตอนเนี้ยสี่ทุ่มกว่าแล้ว
ถึงห้องเหมือนเดิมเมื่อคืน
อันนี้เป็นความผิดพลาดของดิฉันเองค่ะ คือตอนแรกอ่ะ เราอ่ะกะว่าขามาจะมาเรือแล้วขากลับอ่ะกะจะกลับรถบัส
อ่าก็
ซึ่งตอนแรกก็คุยกับพรีเซนเตอร์ว่า เฮ้ย เออแบบรถบัสมันขึ้นตรงไหนนางก็บอกชั้นสองชั้นสี่ แล้วก็เข้าใจว่าโอเค ก็คือรถบัสอยู่ชั้นสี่ แต่ว่าเรืออยู่ชั้นหนึ่ง ปรากฏว่าไม่ใช่จ้า คือรถบัสจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยจ้า
เรือ ใช่รถบัสอีกฝั่งหนึ่งจ้าไม่ใช่ฝั่งนี้จ้าเหมือนแบบว่าอ่ามันมีแค่ขามา
ชีวิตก็
กลับมันไม่รถ
เศร้าๆอุตส่าห์ดีใจนะคะว่าได้นั่งรถฟรีนะคะ
ไป
จากโรงแรมมาเพื่อมาขึ้น
ได้นั่งรถฟรีอะไรมึงเดินตีนแตก ก่อนที่แบบว่า
ตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่าเดินทั่วเลย นั่งย้อนกลับไปฝั่งเกาะเอ่อมาเก๊าอีกรอบนึง <laughs> ซึ่งจะขึ้นตรงป้ายของ Studio City ค่ะ แต่ตอนนี้อุณหภูมิ สิบแปด องศาลมเย็นๆไปเลย คือเอาจริงๆนะ ไม่ได้จะสร้างคอนเทนต์ใดๆ แต่คือ <laughs> ชีวิตมันมีคนของมันเอง บอก เศร้า โอเค นั่งข้ามจากเกาะไทป้ามา มาเก๊าแล้ว แล้วก็นั่งมาถึงตรงบริเวณที่จะขึ้นรถบัสจากฝั่งมาเก๊าไปฮ่องกงแล้วค่ะทุกคน สุดยอด สู้ชีวิตสุดๆ ตอนนี้ห้าทุ่มครึ่ง อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศา
ยี่สิบ
ยี่สิบแล้วเหรอ
ยี่สิบเอ็ดแต่ก็แบบ
หนาว โอ้ย สู้ชีวิตสุดๆค่ะวันนี้ ผมฟูแล้วคือที่ใส่ขาสั้นมาด้วยไง
ใส่ขายาวดีไม่รอด
ได้กลับฮ่องกงแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะ ฝ่าฟันหลายๆอย่าง <laughs> นั่งไปผิดท่าเอ่ยแล้วนั่งกลับมานะคะ เสียวมากนึกว่าจะไม่มีรถเมล์แล้วแต่ว่าก็มี แล้วก็โชคดีค่ะตรงที่ว่าตัวรถนะคะ จากตัวมาเก๊าไปฮ่องกงเนี่ยเขามีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเด้อ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาหลังเที่ยงคืนอะอาจจะเพิ่มราคาจาก หกสิบห้า เหรียญนะคะ เป็น เจ็ดสิบ เหรียญค่ะ แต่ว่าเรามาตอนห้าทุ่มครึ่ง ฉะนั้นก็ยังเป็น หกสิบห้า เหรียญตามปกติ แต่ว่าไปถึงนู่นก็น่าจะเที่ยงคืนกว่าๆแล้ว แล้วก็จาก สถานีตรงฮ่องกงไปที่พักอีกก็น่าจะถึงตีหนึ่ง สู้ชีวิตที่สุดนะคะจุดๆนี้ นี่เวลาตีหนึ่งค่ะทุกคน คือตอนนี้สิบเก้าองศาหนาว แล้วก็ต้องมานั่งรอรถอีก จะได้กลับห้องกี่โมง คุณตอมอคะฉันให้อภัยแค่ข้อเดียว คุณหล่อ
จริง
แต่เรียกทำไม
คือแกเรียกฉันทำไมอ่ะ แกเรียกฉันตอนเที่ยงคืนสามสิบแปดนาที ซึ่งหน้าเนี่ยสองคนน่ะ ดูเป็นคนใช้แรงงานเหรอ อ๋อไม่ เป็นคนที่เอาตัวเองไปประสบ ภัยพิบัติในชีวิตก็คือการเดินจนตีนแตกแล้ว แล้วต้องมาติดตอมอตอนเที่ยงคืนสี่สิบ ซึ่งถ้าคุณพี่ไม่ปล่อยหนูเพราะหนูง่วงมาก หนูก็สามารถกินหัวพี่ได้ พี่ตายแน่ หนูบอกเลย
คือฉันมีเอกสารทุกอย่างครบค่ะทุกคน
อืมเธอกักอะไรฉันก่อนฉันไปทำอะไร
ฉันแบบ ฉันสู้ ฉันสู้นะ คือฉันง่วง คือหน้าสภาพคือแบบ
อืม ฉันง่วงแล้วพรุ่งนี้ฉันต้องกลับไปสระผมอ่ะ แล้วฉันต้องไปอะไรนะฮ่องกงดิสนีย์แลนด์อีก
ไม่ใช่แหละพรุ่งนี้ ไม่พรุ่งนี้แล้วแหละ วันนี้แหละ
วันนี้แหละ แล้วนอนกี่โมงก่อน
คุณพี่คะ แค่พายุคอยดูจริงๆนะคะ คุณพี่หล่อ
คุณพี่หล่อคุณพี่น่ารักมากแบบคุณพี่แบบ
นั่นแหละ
feel แบบ
แปลว่าเราอยากจะลองนั่งยานพาหนะให้มากที่สุด
Yeah, thirty.
เป็นไงล่ะ
ก็เป็นไงล่ะมึงตีสองยังไม่หยุดเลย ตีสองยังไม่หยุดเลยมึง
โอ้ย เห็นเหตุการณ์ประมาณล้านแปด
อืม